มาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับ กรณีของครูยุ่นหรือว่านายมนตรีสินทวิชัยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้ถูกร้องเรียนว่า มีการทำร้ายร่างกายเด็กในความอนุเคราะห์นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ โดยบอกว่าได้หารือกับกระทรวงมหาดไทยในการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งปิดมูลนิธิของครูยุ่นเพราะพบการดำเนินการมูลนิธิของครูยุ่นอยู่ในรูปแบบสถานสงเคราะห์เด็ก มีเด็กในการดูแลประมาณ หกสิบ คนเข้าข่ายความผิดหลักเกณฑ์ ห้ามนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปีเข้ามาดูแลภายในสถานสงเคราะห์และไม่มีนักสังคมสงเคราะห์คอยดูแลนะครับ เป็นการดูแลกันภายในครอบครัวและมีพฤติกรรมตีเด็กและทำร้ายเด็กอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ครูยุ่นเนี่ยมีการรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบขวบ แล้วมีการตีเด็ก นะแล้วในสถานสงเคราะห์ก็ไม่มีนัก สังคมสงเคราะห์นะครับที่ มีมีใบวิชาชีพได้มาตรฐาน นะครับก็เป็นการดำเนินกิจกรรมเฉพาะในส่วนของ ครูยุ่นภรรยาและลูกสะใภ้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ย ขัดต่อ คุณสมบัติในการเปิดสถานสงเคราะห์ทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนนะครับคือ ในการดำเนินคดีวันนี้เราแจ้งข้อกล่าวหาครูยุ่นกับภรรยาไปแล้วนะครับว่าร่วมกัน ทำร้ายร่างกายเด็กนะครับส่วนจะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์หรือไม่นะครับกำลังสอบสวนต่อ วันนี้ข้อหาความผิดแจ้งหนึ่งร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กกับอีกฐานคือร่วมกันใช้แรงงานเด็กนะครับนะเพราะนั้น วันนี้เด็กนะครับเด็กเนี่ยเราแยกเป็นสองส่วน เด็กส่วนหนึ่งเนี่ยสิบสองคนยังอยู่กับครูยุ่นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงใช้มาตรการนะครับ ทางปกครองในการ เสนอถึง ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะในการที่จะปิด นะครับสถานสงเคราะห์นะเพื่อที่จะเอาเด็กออกมานะครับวันนี้เด็กเนี่ยจะต้องรับการดูแลอย่างดีนะครับคือไม่ใช่หมายว่าเด็กอยู่แล้วก็ถูกตี หลักของสถานสงเคราะห์นะครับตีเด็กไม่ได้ นะครับนะอันนี้หลักเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องทำให้เห็น